สวัสดีมีความสุขค่ะ มาเจอกันวันนี้เดี๋ยวเช็คพลังงานนะคะว่าเขาหลงไหลอะไรในตัวตนของคุณนะ มาดูไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเขาหลงไหลอะไรในตัวตนของคุณ หรือคนที่แอบรักแอบชอบหรือใครก็แล้วแต่นะคะ เขาคนนั้นหลงไหลอะไรในตัวตนของคุณนะ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนนะ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนก่อน เดี๋ยวขอเช็คพลังงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะ วันนี้เป็นพลังงานของใครราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ขอสุ่มพลังงาน 4 ใบก่อนนะ มาดูกันนะคะ วันนี้พลังงานที่แรงที่สุดเนาะ ที่ดึงดูดนะคะ แรงที่สุด มาดูกันว่าเป็นพลังงานของใครกันเอ่ย อ่ะ 4 ใบนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะสำหรับวันนี้เนาะ โอ้ย คนที่เคร่งศาสนามากๆอ่ะ <laughs> ที่แบบว่าทุกอย่างจะต้องแบบว่าถูกต้องทำนองคลองธรรมอะไรอย่างนี้ อ่ะ ไพ่พระขึ้นมานะ แล้วก็นะคะ High Priestess นะ เกี่ยวข้องกับคนที่ตอนนี้อาจจะเป็นคนที่เคร่งศาสนา นั่งสมาธิจิตดลบันดาลใครที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่มุ่งมั่นในการสร้าง เขาเรียกว่าสร้างอนาคตสร้างชีวิตของตัวเอง โดยการใช้การทำสมาธิและจิตดลบันดาลนะคะ การเขาเรียกอะไร manifest อยู่ในตอนนี้นะ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่เกี่ยวข้องและธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ในตอนนี้พลังงานที่เกี่ยวข้องนอกจากจะเป็นธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็คนที่แบบว่าทำสมาธิ คนที่เคร่งในศาสนา คนที่ใช้จิตดลบันดาล คนที่อธิษฐานร้องขอ หรือคนที่นะคะตอนนี้มีเรื่องมีราว มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับใครกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะทะเลาะกันเรื่องการหยิบยืมเงินหรือการให้เงินหรือการที่แบบว่าช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้มีปากมีเสียงกันเรื่องนี้ ถ้ามีพลังงานเหล่านี้ที่พี่เมย์พูดมาทั้งหมดคลิปนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้หรือเขาคนนั้น เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนาะนะคะ อาจจะเป็นธาตุลมธาตุดินนะคะ มาดูกันว่าเขาหลงไหลอะไรในตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบใดนะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาหลงไหลอะไรในตัวตนของคุณนะคะ มาดูสิคะ เปิดมา5ใบ ขอดูว่าเขาหลงไหลอะไรในตัวคุณคะ คนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่อ่ะ คุณนึกถึงใครอยู่ล่ะในตอนเนี้ย คุณนึกถึงใคร นึกถึงใครอยู่ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ได้ทั้งหมดเลย มาดูกันว่าเขาคนนั้น หลงไหลอะไรในตัวตนของคุณ ใบที่1 2 3 4 และ 5 หลงไหลอะไรในตัวตนของคุณคะ โอ้ เป็นคนรักครอบครัว เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดครอบครัวมาก่อนนะคะ เป็นคนที่เรียกว่า ถึงจะเป็นคนที่เก่งในงานนะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากเลยนะ ทำงานเก่งแก้ไขปัญหาเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนที่มี passion เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ คุณน่ะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เป็นคนที่อาจจะค่อนข้าง hyper เนาะ ทำอะไรอย่างรวดเร็ว ทำนู่นทำนี่ทำนั่น บางทีคนอื่นตามไม่ทันนะคะ คุณไปอย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ถึงจะเป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับงาน แต่ครอบครัวมาก่อนเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเติบโตนะ เติบโตพัฒนาตัวเองเป็นคนที่สุขุมนะคะ เหมือนกับว่าตัวตนของคุณถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กอะไรเงี้ย ยังเป็นเด็กอยู่ แต่คุณก็มีความชาญฉลาด คือ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเวลาทำงานเนี่ยแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว แล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แต่ในตัวตนของคุณก็เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ เกินกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ ในตัวตนของคุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่า รู้ เขาเรียก กตัญญูรู้คุณนะคะ มีความผูกพันห่วงใยใส่ใจดูแล แล้วเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ รู้ว่าใครที่มีบุญคุณนะคะ คุณก็เป็นคนที่กตัญญูนั่นคือความที่เขาหลงไหลในตัวตนของคุณ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่แบบว่า อย่างที่บอกว่าไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อะนะคะ มีอะไรใหม่ๆให้เขาได้ประหลาดใจเสมออะ มันเหมือนกับว่าได้อ่านหนังสือหน้าใหม่ ได้อ่านหนังสือเล่มใหม่ พออยู่กับคุณนะคะ รู้เขามองว่ามันมีเรื่องราวที่ให้น่าประทับใจอยู่ตลอดเวลา หรือมันมีเรื่องราวที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ตลอดเลย คือคุณจะเป็นอะไรที่แบบว่าคาดเดาไม่ได้อะนะ คาดเดาไม่ได้ เหมือนกับว่าเคยรู้จักคุณมาแล้วคุณเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้น แต่เอาเข้าจริงเวลาผ่านไป คุณก็มีเรื่องราวใหม่ๆ ที่ทำให้ตัวตนของคุณอะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ คุณไม่หยุดนิ่งอยู่กับอะไรเดิมๆ พัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะตัวเอง แล้วเป็นคนที่สามารถคิดทำอะไรได้ใหม่ตลอดเวลา จนเขารู้สึกว่า เหมือนกับว่ามันตื่นเต้นอะนะคะ นั่นคือความที่เขาอะหลงไหลแล้วก็ประทับใจในตัวตนของคุณ อันนี้ใช่คุณไหมนะ เป็นคนที่แบบว่ากตัญญูรู้คุณ แล้วเป็นคนที่ใส่ใจดูแลด้วย เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ คือรู้จักบุญคุณคนแล้วตอบแทนบุญคุณคนด้วยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ คุณน่ะเป็นคนที่โดดเด่นมากกว่าคนในวัยเดียวกันนะ เป็นคนที่ทำอะไรได้อย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่แบบเลิศมากๆเลยนะ ข้อดีของคุณน่ะที่เขาหลงไหลไม่ว่าคุณจะมองว่าตัวเองเป็นแบบนั้นหรือไม่ แต่นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชม สิ่งที่เขาหลงไหลในตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เหมือนกับว่าเขามองว่าคุณเป็นเด็กที่แบบ พัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เติบโตได้อย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่มีอะไรให้เขาประหลาดใจได้ตลอด พัฒนาตัวเองแล้วมีมุมมองใหม่ๆตลอดนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้เก่ง ทำงานได้เก่ง นั่นคือสุดยอดมากเลยนะ สิ่งที่เขาหลงไหลในตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะมองว่า โอ๊ย ฉันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่นี่คือสิ่งที่เขามองนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาหลงไหลคุณขนาดนี้นะ มองคุณดีขนาดนี้ โดดเด่นขนาดนี้ เอามาดูความรู้สึกกันนะคะว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณอะนะ ความรู้สึกมาอัปเดตความรู้สึกในตอนนี้นะคะ หลงไหลขนาดนี้แล้วความรู้สึกอยู่ในระดับไหนมาดูกันนะคะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกระดับไหนของหัวใจมาดูกัน 5 ใบนะ ความรู้สึกระดับไหนคะ เอา ไพ่อย่าแตกแถวนะคะ เข้ามาเป็นแถวเป็นแนววาง เป็นแถวเป็นแนวสวยงามนะ อย่าแตกแถวนะ มีความรู้สึกระดับไหน เอ้า เดี๋ยวก่อน คุณนึกถึงคนที่ ห่างกันไปหรือเปล่า คุณกำลังนึกถึงคนในอดีตของคุณที่ห่างกันไปไหม ฮะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาคืออะไร ความรู้สึกของเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เจ็บปวดกับการที่เลิกลากันไป เจ็บปวดเสียใจเศร้ารู้สึกแบบ ตอนนี้เหมือนกับเขาอะกำลังเศร้าโศกเสียใจอยู่เลยนะคะ เศร้าเสียใจเป็นกังวลนะ แล้วก็ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนคนนี้นะคะ ในพลังงานตอนนี้เฝ้าแต่คิดถึงเรื่องราวในวันวันนั้นที่คุณกับเขาอ่ะอาจจะ หาเขาเรียกอะไร ในวันที่ทะเลาะกันเลิกลาจากกันอ่ะคนคนนี้กำลังนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็ มีความกังวลฝันร้ายนะคะ มีความกังวลใจเหมือนกับทุกสิ่งไม่เป็นอย่างใจเลยความรักของเราอยากให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิม กลายเป็นว่าตอนนี้คุณนึกถึงคนที่ห่างกันไปไหม จากกันไป เลิกลากันไปไหมคะ นะคะ คือ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ ในระดับของความรักอะคือรักมากนะ คิดถึงเรื่องราวความรัก ความหลังครั้งเก่าคิดถึงเรื่องราวในห้วงแห่งความรักแล้วก็จะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องใครนะเนี่ย คือเขามองว่านะคะ หลังจากที่แบบว่าห่างหายกันไปหรือเลิกลากันไปเนี่ยคือเขาไม่เคยที่จะหยุดคิดถึงคุณได้เลยไม่เคยที่จะ เปลี่ยนคือใจอ่ะไม่เคยที่จะเปลี่ยนไปเป็นอื่นนะสิ่งที่เขาคิดถึงคุณคือการกลับมาหาคุณแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งเพราะว่าหัวใจรักว่ามันอยู่ที่คุณนะคะนี่คือระดับความรักของเขาที่มีต่อคุณนะไม่ว่าจะยังไงห่างไกลหรือเงียบหายกันไปหรือว่าเลิกล้างกันไปหรือว่ากลายเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะจะกลับมาแน่นอนแล้วมาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ จะเป็นไปยังไงนะเส้นทางของความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จไหมเขาจะกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันเป็นยังไงแล้วคุณจะโอเคกับเขาไหมมาดูกันนะคะ คนคนนี้เนาะเป็นคนเก่าที่เลิกล้างกันไปเลิกลากันไปตัดจบกันไปคุณนะบอกเลิกเขาใช่ไหมเนี่ย ไพ่เดทขึ้นมากับไพ่เก้าดาบนะคะ ตอนนี้ อยากจะกลับมาแทบใจจะขาด แต่ เขาดูท่าทีคุณอยู่นะว่าคุณจะยังเหมือนเดิมกับเขาไหม นะคะมาดูกัน ว่าเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาโชคชะตาของคุณและเขาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันในระดับไหนคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ห้าเหรียญน่ะ ห้าเหรียญคือ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะที่ประสบปัญหาส่วนใหญ่เรื่องเงินหรือเปล่าคะเนี่ยมีทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินด้วย เรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6ไม้เท้า1เหรียญ นะคะส่วนใหญ่นี่ทะเลาะกันเรื่องเงินเนาะแล้วก็เหมือนกับไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันแต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ เขาเรียกว่าพอมันมีเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งอ่ะมันไม่ใช่แค่คุณและเขาที่ทะเลาะกันเนาะมันเป็นคนรอบข้างด้วยคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายเหลือเกินกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวตนของคุณนะคะทะเลาะกันแล้วก็อาจจะสูญเสียเรื่องเงินเรื่องทองทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คนอื่นอะมองไปอีกมุมนึงอะเหมือนกับมองความ ไม่จริงจังไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นแบบว่า คนรอบข้างอะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณน่ะอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย คนรอบข้างอะจะคัดค้านไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งของใครเนาะที่คัดค้านน่ะนะคะ ไม่เห็นด้วยไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยของคุณน่ะคือเดินหน้าต่อแต่ตัวตนของคุณในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งรักจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่1เหรียญไพ่1เหรียญและไพ่6ไม้เท้าอยู่คู่กัน ความรักที่คุณรอคอยเส้นทางความรักของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น เรื่องราวเงินเงินทองทองหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันจะมีในคนที่แบบว่าเกี่ยวข้องแวดล้อมอ่ะไม่พอใจอะไรเงี้ยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันอาจจะทำให้คุณสูญเสียหรือเขาสูญเสียก็แล้วแต่แต่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าคุณรอความรักอันมั่นคง รอความรักที่เป็นความรักในแบบผู้ใหญ่นะคะเส้นทางความรักของคุณอ่ะมันจะเป็นไปอย่างมีเหตุผลแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วเส้นทางความรักความสัมพันธ์เนี้ยก็คือถ้าพลังงานของคุณทั้งคู่นะยัง มีความมั่นคงต่อกันอะ ความมั่นคงในความรักนั้นอะมันจะดึงให้ปาฏิหาริย์และความสำเร็จอะเกิดขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะขึ้นอยู่กับคนสองคนว่าถ้าคุณมีความมั่นคงต่อกันมากๆอะมีความมั่นคงไพ่ในระดับ1เหรียญเนี่ย1เหรียญก็คือมั่นคงมากๆนะคะใจไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนใจไปจากเธอ ยังไงหัวใจฉันก็เป็นของเธออย่างเงี้ยพลังงานของคุณทั้งคู่มันจะดึงดูดให้คุณทั้งคู่นะคะได้พบเจอกับปาฏิหาริย์แห่งรักและความสำเร็จ ความรักที่รอคอยจะเป็นไปอย่างสำเร็จนะคะแต่ สำเร็จท่ามกลางของอุปสรรคขวากหนามท่ามกลางของอุปสรรคขวากหนามถ้าคุณไม่ยอมแพ้ความมั่นคงของคุณนั้นนะจะทำให้คุณอะประสบความสำเร็จในความรักนั่นเองนะคะนั่นก็คือเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะไพ่ Romance Angel จะบอกว่ายังไง สำหรับคนนี้เนาะ กับคุณนะคะ ไพ่จะบอกเพิ่มเติมว่าอย่างไร เดี๋ยวพี่เมย์จะเปิดข้อความความรักให้ด้วยนะวันนี้นะ สำหรับนี้ นะคะมาดูว่าข้อความความรักจากคนคนนี้นะว่าเขามีข้อความความรักใดที่จะส่งถึงคุณนะจะสุ่มให้5ใบ นะคะ Release your ex นะก่อนหน้านี้ถ้ามันมีพลังงานใดที่มันเป็นพลังงานลบอยู่นะคะขอให้เคลียร์ออกให้หมดเลยเนาะ forgiving and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะการ การที่อาจจะบอกว่าเกิดความเข้าใจผิดกันแล้วก็เลิกลากันไป separation มันเป็นจังหวะเวลาที่จะต้องหันมาดูแลตัวเองนะคะ ใส่ใจตัวเองเนาะ separation ต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆ พัฒนาตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองนะ ถ้าคุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เขาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และนั่นน่ะจะเป็นพลังงานที่มันจะดึงดูดความรักให้สมหวังนั่นเอง Give your relationship a chance นะคะ แน่นอนว่าคนคนนี้จะกลับมาขอคืนดีกับคุณอะแล้วปาฏิหาริย์จะเกิด คุณจะได้ทำความเข้าใจกัน ได้พูดคุยได้ใช้เวลาปรับความเข้าใจกันนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาเปิด Love Message นะคะสำหรับนี้ ให้ดูชัดๆ น่ารักมากเลย สีสัน โรแมนติกนะคะ ขอดู ว่าข้อความความรักนะ อันนี้เป็นข้อความความรักอ่านทีไรก็เขินทุกทีอะยิ้มจนแก้มจะแตก แก้มก็ยิ่งเยอะด้วยพักนี้ <laughs> อ่ะ มาดูกันนะคะว่า Love Message Oracle Card นะ จากกามเทพน้อย 5 ใบนะคะ ข้อความใดที่เขาอยากจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ แต่เขาไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้บอก มันมีข้อความใด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน 5 ใบนะ เอาใบแรกก่อนเลย ใบแรกว่าไง ใบแรกเขาว่าอะไรคะ ฉันมีบางอย่างที่จะขอโทษคุณ นั่นแน่ <laughs> อยากจะขอโทษเนี่ย มีการทำผิดต่อกัน อยากจะขอโทษ ฉันมีบางอย่างอยากจะขอโทษ ขอโทษเลยนะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สองบอกว่า ฉันทำเหมือนไม่สนไม่แคร์แต่ลึกๆแล้ว เรื่องเนี้ยแทบฆ่าฉันเลย คือเรื่องอะไรกัน ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันคะ อือฮะ มีเรื่องมีราวกันเนาะคู่นี้ ใบที่สาม มาดูใบที่สามค่ะ ใบที่สามบอกว่าอะไร ใบที่สาม ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้ว ฉันคิดถึงคุณแทบบ้าเลย เออ เราจะแกล้งทำไมนี่ โอ้ นะ เขาแกล้งทำเป็นไม่สนไม่แคร์คุณ แต่จริงๆคนคนนี้นะ เขาหลงคุณมากเลยนะ นะคะ หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวตนของคุณอะ มาดูใบที่สี่กัน ใบที่สี่บอกว่าอะไร การสูญเสียความสัมพันธ์น่ะ มันเจ็บปวด แต่การสูญเสียการเป็นตัวเองในความสัมพันธ์เจ็บปวดยาวนานกว่า หมายความว่ายังไงเข้าใจไหมคะ คือเขาเรียกว่าการสูญเสียความสัมพันธ์เจ็บปวดก็คือการเลิกล้างห่างกันไปอ่ะมันเจ็บปวด แต่การที่เลิกล้างห่างกันไปแล้วมันทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังเจ็บปวดยาวนานกว่า มันก็คือการที่เขาอะไม่ได้มีสติเป็นตัวของตัวเอง กระวนกระวายนะคะ คิดเอาแต่เฝ้าคิดถึงคุณนั่นแหละนะ แล้วก็ไม่มี อิสระในตัวตนของเขาอะรู้สึกว่าชีวิตนี้มันแบบว่ามันไม่ได้มีความสุขนะ โลกมันไม่ได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือความเจ็บปวดที่มันอยู่กับเขานั่นเองนะ มาดูอีกใบที่5สิคะ ใบที่5ว่ายังไงเอ่ย ใบที่5บอกว่าหยุดทำให้ฉันรักคุณไปมากกว่านี้ได้แล้ว ทั้งรักทั้งหลงนะเนี่ย คนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะจากกันไปห่างไกลกันไป หรือคุณอาจจะบอกเลิกเขาแล้ว แต่เขายังไงก็หัวใจยังเป็นคุณอยู่นั่นแหละ แล้วเขาก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็โดดเด่นมากๆ เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าทุกสิ่งที่เขามองในตัวตนของคุณอะคือแบบว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเลิศ แล้วก็เพอร์เฟกต์มากๆเลยสำหรับเขานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเขาหลงไหลอะไรในตัวตนของคุณนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะกับการติดตามรับชมหวังว่าจะได้สาระแล้วก็ความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้เนาะขอบคุณนะคะกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะในทุกๆเช้าเนี่ยพี่เมย์อวยพรเนาะส่งความรักให้ทุกๆคนเสมอ FC ทุกคนเลยคนที่รู้จักพี่เมย์นะคะให้นึกถึงหน้าพี่เมย์ไว้นะตื่นเช้ามาบอกเปิดประตูรับบอกเลยนะคะเปิดประตูรับความสุขความเบิกบานส่งความรักไปให้ส่งแสงสว่างไปให้ทุกคนเสมอนะคะแล้วก็ขอให้เปิดประตูรับไว้อยู่กับตัวเองแล้วจงรักษาแสงสว่างนั้นไว้ให้อยู่กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอมีทัศนคติที่ดีกับการใช้ชีวิตในทุกๆด้านเลือกมองในมุมที่เป็นบวกนะคะแล้วเรื่องดีๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณเรื่อยๆแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขในทุกวันนั่นเองนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ เนี่ยรีโมทเนี่ยต้องพูดกับน้องทุกวันไม่งั้นนะน้องไม่ปิดให้ ปิดให้เถอะค่ะ